เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะจะพาไปแลกการแสดงแสงสีกำเนิดหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ ซึ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะ ก็ได้นำประชาชนไปชมการแสดงกำเนิดหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหนุนท่องเที่ยวชุมชนตามรอยบ้านเกิดหลวงปู่ทวดค่ะ เทวัดตอนเหลียบอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาค่ะนายสเวตเพชรนุยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้เป็นประธานในงานแสดงแสงสีเสียงตำนานหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ตอนกำเนิดหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ในงานสมโภชวันหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีเจ้าคณะอำเภอสทิงพระ เจ้าอาวาสวัดพะโค เจ้าอาวาสวัดตอนเหลียบ นายอำเภอสทิงพระส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่แล้วก็ประชาชนที่เลื่อมใสในศรัทธาเนี่ยเข้าร่วม งานสมโภชวัดวันสมโภชขออภัยค่ะงานสมโภชวันหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ยจัดขึ้นต่อเนื่องแล้วนะคะ มาเป็นปีนี้เนี่ยปีที่หกแล้ว เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาสักการะบูชา แสดงความกตัญญูและก็น้อมรำลึกในคุณูปการขององค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด แล้วก็ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวชุมชนเส้นทางตามรอยบ้านเกิดหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดของจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ
ซึ่งภายในงานค่ะก็มีการแสดงแสงสีเสียงบอกเล่าเรื่องราวของหลวงปู่ทวดจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะเพื่อให้ชนรุ่นหลังค่ะได้ซึมซับเรื่องราวประวัติความเป็นมาในอดีตนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีพิธีบวงสรวงสมโภชและก็ห่มผ้าพระบฏต้นเหลียบนะที่ฟังรอกหลวงปู่ทวดการลอยเทียนการแสดงแล้วก็จำหน่ายสินค้าชุมชนด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะก็ได้บอกว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ยเป็นพระอริยสงฆ์ที่ยิ่งใหญ่นะคะได้สร้างคุณูปการให้กับคนไทยโดยเฉพาะในลุ่มทะเลสาบน้ำสงขลาเนี่ยนะเป็นวัดแล้วก็วัดต้นเหลียบค่ะซึ่งเป็นสถานที่ฝังรอกหลวงปู่ทวดก็นับเป็นสถานที่ที่สำคัญนะที่ทุกคนนะต้องร่วมกันดูแลรักษาค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้มีการบูรณาการรวมแรงรวมใจกันจัดงานนะที่สำคัญค่ะก็ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวในพื้นที่ใครที่มาร่วมงานก็ต่างอิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็รวมถึงมีความสุขตามๆกันไปนั่นเองค่ะอย่างที่บอกน้องด้าอะไรเยอะก็คือมีการจัดกิจกรรมก็คือนอกเหนือจากเป็นการท่องเที่ยวชุมชนด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
พาไปย้อนรอยใช่ไหมตามรอยบ้านเกิดของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดของจังหวัดสงขลาเนี่ยก็จะได้เห็นนะคะบรรยากาศเป็นแบบนี้อย่างที่บอกว่าจัดมาเป็นปีที่ไรนะปีที่หกโอ้โห
อืม ใช่ ปีที่หกแล้วนะคะเขาจัดต่อเนื่องนะคะทุกปีเราก็จะได้เห็นบรรยากาศกันแบบเนี้ยทุกปีอืม
อืมใช่ก็คือว่าเป็นสถานที่ของคนใต้ของเรานะที่เคารพนับถือนั่นเองแต่ว่าประชาชนที่ว่ามาจากต่างพื้นที่จากต่างจังหวัดต่างอื่นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็เดินทางมาเหมือนกันเพราะว่าพอได้ฟังเรื่องราวแล้วเขาก็เลยอยากจะมาลองสัมผัสด้วยตัวเองว่าเป็นพันผือ
ใช่ อืม ใช่ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะงานนี้เนี่ยจะจบลงแล้วแต่ว่าประชาชน
ค่ะ
สามารถไปท่องเที่ยวที่วัดต้นเหลียบกันได้นะคะต้องบอกว่าเนี่ยนอกจากจะเป็นสถานที่ที่ทุกคนจะมาทำบุญกันแล้วก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ใช่ อืม ใช่แล้วค่ะรอบๆนอกๆเนี่ยก็คือจะมีการท่องเที่ยวเชิงชุมชนด้วยเหมือนกันของดีของเด็ดเหมือนสินค้าชุมชนเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหน่าสนใจมากๆพอกินแล้วปุ๊บอ้าวว้าวเลย
ใช่ อาจจะแบบว่าเออไม่เคยเจอก็ได้นะคะไม่เค่ยกินไม่เคยสัมผัสนะคะก็ลองมาเที่ยวกันได้นะคะ
ใช ใช่แล้วค่ะที่วัดตอนเหลียบที่จังหวัดสงขลานั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ